นมัสการปู่
ค่ะนมัสการค่
นมัสการค่
ปู
ะ
ะ
ไปจังไดมาจังไดบัด
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะปู่
โค้งสุดท้ายเอาอยู่บ่บัด
มื้อนี้เลขออก
โธ่ โค้งสุดท้าย
เป็นไดลายมือมานี่บ่ได้เข้ามาหาเป็นไดนิมิตดีบ่ปู่ เป็นไดนิมิตเฮา
โอ้นิมิตมา เก่ากับเก่าอยู่ อันเก่ากับอันเก่าอยู่ อันใหม่กับใหม่มาเยกบาดนี่
เนี่ยคือสิเป็นตาหลายแต่เบิดอยู่บ่ 10ล้อ
ว่าหลายตัวเก่าหั่นล่ะ
บ่
โอ้ยฝันว่า พญานาคมา8 โตพุ่นนะ
พญานาค8ตัว
พญานาค8 โตนอนอยู่นี่แล้ววันหนึ่ง นอนเสียบไปถ่าลูกถ่าหลานว่าซั่นมาหลาย พญานาคมา8 โตบริวารมากคัก มา8 โตนะ พญานาคมา
ว่าดังๆเลยเด้อปู
ตัวแม่มัน4 ตัว ตัวแม่มัน4 ตัว
ตัวแม่มา4ตัว
แม่น หมอหนึ่งมันเครียดสูตรมาอย่างแห้งหมอหนึ่ง สูตรมาเอามันไปสูตรมาอย่างสั้นว่าสั่นปูว่าเครียดที่ยังผมไม่ยังว่าสั่น โอ้ยดีใจหลายทุกวันโอเต้ว่าสั่นว่ามันเครียดว่ามันสูนนั่นดีใจว่ามันคือศูนย์ว่าสั่นศูนย์อยู่แต่ว่าดีใจว่าสั่น
พญานาคว่า
พญานาคว่า เล็กน้อยดอก มันก็เลยมาจังซี่แล้วบัด
ตีเป็นเลขอยู่บ่บัดนี้ปู่
ว่าก็ตีเป็นโชคดอกไม้สวรรค์เท่านั้นเนาะ
โอ้ยมันสุดคักแล้วบัดนี้
ผู้ลางคนก็ตีไปหลายอย่างอยู่ แต่ว่าปูว่าเนรมิตได้ก็เลยนั่งอยู่นี่ก็เลยบ้า จังใดมันสิมาหางนี่อีกแล้วเว้ยว่าซั่นหางเก่านี่สิยั่งอยู่ ตัวเก่านี่ยั่งอยู่นี่ บาดนี้มันมาโค้งสุดท้ายว่า มันบ่แม่นดอกจานว่าซั่น มันสิเปลี่ยนใหม่เด้บาดนี้คานหนึ่งนะว่าซั่นว่าอ๋อมันสิเปลี่ยนใหม่ไปไสไหน
เปลี่ยนใหม่ขั้นหนึ่ง
เปลี่ยนใหม่คานหนึ่งว่าซั่น
เอาคักๆเด้อปูเด้อเอา 36 ก็งวดบางหนึ่งจังๆเด้อ
เปลี่ยนใหม่คานหนึ่ง เอา คานไหนว่าซั่นหน่อยเอาตารางแล้วไว้ว่าซั่น
โอ้เน้นล่างมาเพิ่มมา
เน้นล่างมาเลยเน้นล่างมาเลย86 87 65ว่าซั่นว่า
ไม่คือหลายตัวแท้ปู
โอ้ยมันสิหลายตัวอีหยังสามตัวนึงนะ
โอ้นี่บ่
เนียนล่าง
โอ้สวยงามอยู่โค้งสุดท้ายปูเพชรลุงไฟเด้อพ่อพี่น้องเอาสีซุ่มให้เบิ่ง
นะ
ใกล้ๆจ้อๆ
ล่าง
นั่นเห็นบ่ดอกไม้สวรรค์
ตัวเก่าล่ะ แต่ปูออกมาใส่ให้ไม่ซื้อมันก็หัวขึ้นลงตัวเก่าล่ะ
บ่ตัวใดมาใหม่ปู
93 937
มีแต่เลขล่างมาใหม่
แม่จะเรียกล่างมาใหม่
เลขล่างมา86 87 65 3ตัว
เท่านั้นแล้ว แม่น ปล่อยสองหาง
บ่
สองเด้งเลย
มีความมั่นใจปานใดบัดนี้งวดนี้ปู
มัน ว่ามันห่วย ว่ามันเตะลูกหลานได้ร่นเดียว
แม่นบ่
แม่นแต่ว่ากลับทำเนี้ยกันไปว่ากลับมันก็สิตับแตก
บ่ เด้อปู
แม่น เพิ่นก็ว่าอยู่ละตัวนี้ก็ได้แต่ปูหัวเขิน
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็แม่นคือเก่าล่ะปูหัวขึ้นในคือเก่า
โอ้ยสมปูว่าคักใจน้ำอยู่แล้วจนปูกล้าการันตีว่าบ่กินข้าวแล้วบ่สันข้าว
ครับ บ่กินเลย นับแต่มือมันออกไปเอากล้องมาส่องปูรถ
คันบ่มาติ
แต่ว่าแนวอื่นปูสันอยู่
คันบ่มานี่บ่กินเลยมาเขาปู
บ่เคี่ยวบ่หย่ำเลยเอาลงโทษเจ้าของ
บ่เคี่ยวบ่ยำ
ต้อง
บอกเลขบ่ถือลงโทษเจ้าของเลย
ใส่กรรมแม่นที่ไปโทษไผบ่ได้ต้องโทษเจ้าของบอกบุญบ่ได้บุญเด้ สร้างบุญบ่ได้บุญเฮ็ดจังไดมันต้อง เอาจังซั่น
โอ
บ่ว่าคือเพิ่นดอก
้
ปู่ก็สิอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ถ้าลูกถ้าหลานนี่ล่ะ
ครับ
บ่ได้ก็สร้างมัน
บ่
ยามมันได้
งวดสิมานี่มาการันตีคักแน่แต่ปู
การันตีเลยเหรอว่าต่อไปบ่กินข้าวบ่ว่าคือเพิ่นดอกบ่ว่าคือเขาเจ้าเพิ่น อยู่นี่ล่ะพาลูกพาหลานสร้างอยู่นี่ล่ะเพราะว่าเคยได้อยู่เด้ เคยได้ เฮ็ดมาทำมากันนี่ล่ะ ดอกไม้สวรรค์เฮานี่ล่ะ
เอาสิขออนุญาตได้เด้อปูเด้อบัดนี้
ว่า
ล่างเน้นตัวไหนงวดบางนึงเน้น36นี่ตัวเดียวเนาะงวดนี้ล่างเน้นให้จักตัวของตัวเน้นตัวมักอีหลีเอาหรอ
โอ้ย โอ้ยก็ มักหลายก็คือ3ตัวนี่ล่ะบ่ความบ่ไกล ให้ลูกหลานมันก็ที่ว่านี่ปฏินี่แม่น3ตัวนี่ล่ะเนี่ย นี่ล่ะ1 2 3นี่
1 ใน 3นี่บ่มีตัวใดมักพิเศษ
1ใน3 มักหลายคือบักหัวขึ้นนี่แหล้ว
มักพี่เสียดายน้อง
ปี56นี่แล้วปี65เฮานี่แล้ว56เฮานี่แล้ว
โอ้
มาบักมดขึ้น ก็ได้เก้าก็ได้เนาะ
ปูเอาหัวมันลง เอาปีตรง
ซุปนี่แม่นหยังสันปูคือหลายแท้เด่น
ใส่
เนี่ยแม่
เนี่ย
แม่น
แม่ก็สุดบนสุดล่างนี่แหละนี่ก็ได้สุดสองบนสุดสองสุด อันล่างตัวนี้
โอ้
นี่376ก็ที่397ตัวเก่าน่ะปูหัวร่องคือเก่า
โอ
ห้มายความว่าเนี่ยมันอยู่ในนี่ล่ะ6ประตูนี่ล่ะ อันก็840 84มัก40แห้ง แต่ว่าเน้น6นี่ล่ะมัก40กับ6 2 6 2
มักตีศูนย์แต่ว่าเน้น62ว่าจะกำลังว่าสิวางสั่นบ่ปูหนึ่งหั่น
เอา นั่นละนั่นละมันไปจังซั่นล่ะ เอาหลายไปตลกไปน้ำเนาะ
เพิ่นกลับขึ้นกลับลงก็เลยมีหลายตัว
ปู
มาลง
มักตลกจังซี่
กันสิเว้าว่าหลายหน่อยจังไดนี่บ่หลายดอกเพราะว่าเป็นเลข3ตัว2หางเท่านี้เลขปู
ก็แม่นอันก็1 2 3 4
บ่เพิ่นเลข3ตัวแม่ปูมันมี2หางเท่านี้นี่เด้
เลข3ก็เลข3 ตัวก็
เลข3 ตัวมี2หางเท่านี้
แม่นก็2หางตัวนี้
ผู้ใดสิไปตัดเอาจังไดก็ว่ากันไป
แล้วแต่ลูกหลานที่ไปเอาแต่3 7 7นั่น3โอ้ยปูเบิ่งคลิปเพิ่นยังหลายกว่าปูนี่อีกนะ
อันนี้ตัดออกมาให้มันเคยเลยคือหลาย
มุนอุ้ยปุ้ยอยู่จักว่าเลขกันได้เนี่ยจักว่าผู้ใดฝันมาจังเนี่ยจักว่าจริงมาเนี่ยมุนอุ้ยปุ้ยอยู่
ครับ
เพิ่นก็ยังนี่เด้
ครับเพิ่นก็ยังได้เฮ็ดได้สร้าง
ฮะ
เพิ่นก็ยังได้เฮ็ดได้สร้างเนาะปู่
เพิ่นก็ยังเฮ็ดได้สร้างอยู่เด้ปูเอาซ้ำนี่ก็แล้วแต่บุญลูกหลานแล้ว
ครับ
ผู้ติดตาม อยากสร้างน้ำปูกับปู่เพชรรุ่งไฟนี่แหละถ้าพัดมือเกิด ถ้าพัดมือมาอยู่ที่แรก อันคำว่าโชคว่าลาภนี่ ดอกไม้สวรรค์พ่อให้ข้าเจ้าซื้อดอกไม้สวรรค์เขาบ่ฮู้จักว่าดอกไม้สวรรค์คือหยัง ปู่ก็เลยว่าโอ้ยดอกไม้สวรรค์ก็สิว่าคือเพิ่นมันก็บ่ว่าแล้วเอาอันเป็นมงคลแน่ว่าซั่นดอกไม้สวรรค์คือโชคลาภ ผู้แสวงบุญนี่ละ
ครับ
ก็กดติดตามลูกศิษย์ลูกหาบ่ทุกคนนั่นล่ะ พี่น้องป้องปายเฮาลูกหลานผู้ติดตาม
ครับ
ผมพูดเลยน้ำเนี่ย
ให้ได้มาสร้าง
บ่
พาลูกศิษย์ลูกหาน้องนุ่งมากก็ปู่ก็โมทนาทานนำ เอาตามนี่รถเนี่ย
ครับ
ให้สัญญารถบ่ได้ก็สร้างบ่ได้ก็ตามมารถปู่ที่ลงโทษปู่เนี่ย
ว่ากินแท้ๆ
ให้มันดีกว่าเก่าไปอีก
ลงโทษเจ้าของ
แม่น
ห่วย
สัจจะคือวาจาสัจจะสัจจังอธิฐามิ เอาคาถาพอละมาใส่
อืม
สมัยก่อนปู่ก็เป็นจังซี่ล่ะ สมัยก่อนปู่ก็จังซี่ล่ะคันสิเว้าขึ้นก็ เว้าอ้างอิงก็อ้างอิงบ่ได้
ครับ
ปู่เคยไปวัดแห่งหนึ่งเพิ่นเอาหญ้าคาฟาดหัวให้
ครับ
มึงจะมีบุญว่าซั่นว่า
อืม
เอากับบุญมันก็มีอยู่นั่นว่าซั่น ต่อไป เพิ่นก็ สิมีโชคมีลาภเพิ่นก็บอกอยู่ เพิ่นว่า บ่โดนดอกสิมีบุญบารมีมาสร้างสิแม่นลูกแม่นหลานนี่ตัวมาสร้างซอย
โอ้ก็ คอยเบิ่งคอยแง่งกันไปนี่ล่ะปู่ได้หน่อยได้หลายซ้ำใดก็ว่ากันไป
แม่น เพิ่นว่าจังได อันนี้บ่ว่าเด้อปู่บ่เคยว่าจักเที่ย
ครับ
ถือบ่ถือก็แล้วแต่เพิ่นบ่ว่าจักเที่ยปู่บ่เคยว่าถือแล้วคือบ่ทานนำข่อยเนี่ยคือว่าโอ้ปู่บ่เคยว่าจักเที่ย
ครับ อืม
ปูโควิดบ่เนาะปูบัดนี้ใส่แมสกันเนาะ
มามัน
ใช่ก็ ปู่เป็นภูมิแพ้เราเป็นภูมิแพ้จังว่าเราใส่ยานัดแม่นบ่ปู่
ฮะ
เป็นภูมิแพ้บ่คือได้ใส่ยานัดปู่
แพ้แล้วใส่นัด ไปตรวจโรคบ่มีอิหยังจักแนว
อืม
ภูมิแพ้เพราะว่า
อืม
โควิดมาว่าซั่นโควิดเป็นแต่โควิดก่อนโควิดพุ่นนะ สมัยก่อนปู่ไปมุดน้ำดูเล่นบักงูกินหางในน้ำพุ่นนะมุดเล่นนอนนะต่ำโอ้ย สมัยก่อนเนาะฝนตกมาไปจับอึ่ง
ครับ
มันออก เลขมันออกมือแรกมือคืนมาฝันอยู่ ปู่ก็ฝันดีอยู่ ฝันว่าได้จับกบฝันว่าได้กบสองตัว เนี่ย กบสองตัว
จับกบสองตัวดิ ดู
ก็เลยตีเป็น92ซั่นบ่ปู่
โอ้ยตีเป็น92 กบก็ตีเป็นเก้า
ตีมือบ่
กบสองตัวห้องออกออกออกว่าซั่นว่าห้องหยังล่ะท้าวว่าซั่นว่า มีเท่านี้ล่ะลูกหลานเอา
เอาจันตัวเนาะ
จะใครจะลืมหมายเลขโทรศัพท์ปู่ นี่ละ
ผู้ใดสงสัยอยากเฮ็ดอยากสร้างอีหยังก็โทรมาเบอร์นี้โลดบ่ปู่
แม่นนี่เด้นี่เนี่ยหมายเลขของปู่น่ะ
ค่ะ อืม
น่ะเนี่ยหมายเลขมันเนี่ย
อืม
เอาหัวขึ้นกับตัวเก้าแล้ว อันที่ว่า9376ก็ว่าได้ อาจจะโทรมาซื่อๆเลยลูกหลานก็ได้โอ้หมายเลขโทรปู่ตัวนี้ว่าซั่นก็เบิ่งได้แหม เอาหัวขึ้นกับแม่นรอดนี่ เอาหัวลงกับแม่นตัวเดียวกันนี่ว่าปู่ก็ยังบอกว่าเนี่ยแม่น แม่นบ่ลูกหลานว่า แม่นเบิดเด้อ แม่นเบิดดังมาแม่นเบิดนี่จับใส่เบิ่งดูนี่จับใส่เบิ่งดูเขาว่ามาจังซี่ล่ะปู่ก็นี่แล้วมันอยู่นี่แล้วเนี่ย
ครับ
เนี่ย เอาเถอะแม่เนี่ย เอาลูกหลานเห็นบ่เนี่ย เพิ่นดังมากกับแม่น เพิ่นดังมากกับแม่น เพิ่นว่ามากกับแม่นแม่นเบิด
ไปว่าอยู่ในหั่น
โอ้ยเคยอยู่นี่แล้ว
มันเลขจักตัวละเบอร์โทรบ่10 พุ่นบ่ปู่พอดีครบถ้วนพอดี
โอ้ยเขียนเศร้าเงาอยู่เนี่ย แม่นเบิดเลยเนี่ย เลขอยู่นี้เลขโทรศัพท์พระอาจารย์นี่จะให้ติดอยู่5 งวด เนี่ย5 งวดถ้าไม่ต้องไปเขียนไว้เลยลูกหลาน5 งวดตั้งแต่งวดนี้ไปให้5 งวด เขียนไว้เรื่องรถ บ่ต้องอันนี้ดอกเขียนไว้แล้วนี่ถ้าโทรหาปู่อย่างเดียวรถคำนวณเอาเลยปึ๊บป่าเดียวนี่
มันจะเลขออกมาหารถ
5 งวด แม่น
ได้รถปั๊บแป๊บ
ได้รถ บ่ว่าหรอก คันมัน ได้ปึ๊บนี่ ยามมื้อเช้ามานี่หัวมากินข้าวง่ายน้ำปูรถไป ให้ไปก่อนเลย ให้ไปก่อน มันออกปุ๊บนี่ปู่เขียนไว้รถเลข
ออกปุ๊บได้เลขปุ๊บรถ
คันว่า บ่สันเขาบ่กินเขาก็ ฟันธงเลยคือกันบ่กินคือกัน
ครับ
เลขมันมาเลย มันออกปุ๊บนี่เขียนไว้เลย159 826 048 937เขียนไว้เลขเขียนไว้ออกมันออกปุ๊บเอาเลยมันออก086นี่ ออกมาได้เลขแต่ว่าเลขมันจะออกคานนี่ เลขนี่ละมิด มันฝันไปจังซั่นเลย
เด็กออกได้ทันทีเลย
แม่น
โอ้ยคือสำบายเถอะเนาะบัดนี้ปู่เอ้ยบัดนี้บ่ได้ไปหาทามื้อนั้นมื้อนี้ยากตัวบัดนี้ก็จะเลขออกปั๊บแป๊บนี่ให้ว่ามาเอากับปู่ได้รวดจน
ออกรอด คันว่าสิฟันธงนี่บักนี่แล้วบัก29บัก26นี่แหละบัก62 29นี่แหละนี่แหละเนี่ยเลขตัวนี้แหละเนี่ย
โอ
นี่แหละบักว่าผ้ากินเข่าบักนี่แหละที่ว่าสันเข่าบักนี่ละบักนี่ละเนี่ย
้ โหให้ว่าเลขคันบ่ออก29กับ62นี่สิบ่สันเข่าตัวนี่
คือปูว่าแล้วกับ37เนี่ยเทียบ3เนี่ยคู่เนี่ยเนี่ย3เนี่ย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 คันบ่ออก
เอา73กับ26เนาะปู่เนาะ
เนี่ยหัวขึ้นหัวลง
มากินแท้เนาะปู
ว้าย เพิ่นกับ เพิ่นห้วยเพิ่นว่าจังซั่นนะ
ห้วยปู่เพชรลุงไฟเว้าคักเติบอยู่ดิ
แม่น
คันว่าบ่สันบ่สันนี่
บ่สันครับ สัจจะว่าจาปูดอนปากกล้วยสันใดสันนั้นเว้าบ่ม่วนกับเบิดเมี่ยงมันเว้าม่วนกันมาดีก็โอ้ยจะมันเว้าดีตัวกันมาบ่ดีเว้านำบ่ได้
อ่อนซ่อน
พูดดังฟังชัดปูน่ะ
ครับ
เอาจังสั้นก็ขอเจริญบุญเจริญธรรมสร้างบุญล่างกรรมสร้างธรรมเพื่อความดีสร้างพระเจดีย์เหมือนมีทรัพย์อยู่ภายใน
ครับ
ปูขออวยพรชัยปีใหม่ให้มีโชคมีลาภมีบารมีหลายๆได้สร้างได้แปลงน้ำกัน ไปทั้งไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยมีอำนาจวาสนาให้มีหมู่มีพวกมีพวกมีพวกมีหมู่มีพวกมีเพื่อนฝูงหลายๆให้ได้สร้างไปทุกวัด เข้ามาสร้างอยู่ไส
สาธุส
ส
ก็สร้าง
าธุ
เห็นว่าสร้างบุญล้างกรรมสร้างธรรมเพื่อความดีสร้างพระเจดีย์เหมือนมีทรัพย์อยู่ภายในบนมาสร้างแต่ปู
าธุ ครับ
หรือบ่ว่าแต่สร้างไสสร้างเบิด แม้นว่า เอาปูเว้าอยู่นี่ที่ไปสร้างวัดอื่นโอ้มันดังได้ปูเอาไปสร้างเอาไปเลยบ่สั่งมันลิขสิทธิ์แต่ว่าเน้นว่าปูเพชรลุงไฟเพิ่นมาขอสร้างน้ำเอาไปสร้างไสก็เอาไปสร้างรถปูก็ได้บุญน้ำเบิด
อืม
บ่ว่าแต่เสี่ยวมาหาปูปูบ่หวังว่าเสี่ยวอยู่นี่ปูก็บ่ได้หยัง นี่มีเงินนี่376 บาท หลานเอามาให้บางนึงนี่ว่าปูมีเงิน20 บาทว่าซั่นเนี่ยเขามาให้ หลานสาว
เนี่ยมันคือมาทอกันกับเลขอันนี้แต่สันปูนี่
ว้ายคือใส่เงินบาทก็ได้
มาทอกันกับดอกไม้สวรรค์ปูแต่นี่
37 บาทว่าซั่น
ว้ายอย่าไปจกมาต่อปู
จกให้เบิ่งล้นแล้ว
อืม
ปูนี่มันมีสัจจะว่าจาถ้าพร้อมก็สั้นปูที่อยู่ได้ว่าอยู่นี่ผู้ใดถือว่าอยู่ได้ ตัดต้นไม้ก็ว่าเป็นบ้า นอนอยู่ก็ว่าดึงขาเพราะว่าคุณลงก็ปลุกกดไว้ผ้าลักหนีว่าซั่น
อืม
เอาถามข้าเจ้าเบิ่งหยัง ปลุกกดไว้มาจังหันแล้วมิแต่ลาก่อนนะโยมผีดุว่าซั่นไผละเว้า
อื ม
คนโยมละเว้าผู้เว้าก็ยังพันได้ตาย
อืม
ยังเป็นคนอยู่ ว่าคือว่าซั่นละพ่อว่าซั่นห้วยมันไปซั่นแล้วว่าซั่นพวกผมมาบินมาจังหันแล้วปิดเห็นตะขวดน้ำเป่าลาก่อนโยมผีดุว่าซั่นมันเป็นหยังคือดุว่าซั่น เนี่ยเพิ่นว่าตัดต้นไม้เฮ็ดกุดก็บ่ได้ปาดโธ่ มันก็ตัวไอ้ขนชิงลูกพุ่นเด้อ ประเภทย่านผีนี่ปูเว้ยก็โม โง่แต่เกียงก็ยังตก เรื่องผมปองพุ่นเด้อ สมัยก่อนใต้ตะเกียงใต้ตะบองเกิดท่านอยู่เด้
ครับ
ใต้ตะบองเงาเจ้าของหลายอันเป็นบ่เพิ่นใต้หลายหนูตื่นเงาเจ้าของ เป็นจังซั่นเอาเจริญพรเจริญพร
เอาจัดจอเนาะปู่เนาะ ครับผมสาธุ
ให้ พารวยพาลูก
ค่ะเนาะค่ะเป็นอันโค้งสุดท้ายของปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะพี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะปู่ก็มีแนวทางฝากโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัววงกลมไว้เนี่ยละเด้อค่ะพี่น้องก็มักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องตัวเลขมันก็มีหลุดมีเข้าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ